อ้าวพี่น้องพ่อเห็ดปวกจ้ากำลังแทงก็มี เอาลุ้นนำกันมาสิหมู่ใหญ่ซ้ำใดหน่อยเนาะ
ครับผม
สวยๆเลย ผึ่งเขาสีชมพูจ้าอุ้ยจุ่มงามๆจ้ะโอ้ยสวย สามเห็ดนี่นี่แต่งามๆเลยจ้ะ มานเลยจ้ะพี่น้องมานแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้ะพ้อกันในวันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า มื้อนี้พาพี่น้องเลาะป่าจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกเนาะ
แม่นครับปลาเปียกครับพี่น้อง ครับพิกัดที่มากับปลาบ้านน้องเมฆครับพี่น้องตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
กลับไปลุ้นไปชมน้องเฮาสองคนจ้ะพี่น้องมื้อนี้สิได้เก็บเห็ดอีหยังแหน่จ้ะ ดูน้ำกันจ้ะพี่น้องไปกันเลยจ้า
ไปครับ
บ้านแม่ปามีฝนตกจ้ะพี่น้อง
ห้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้อง
ดอกแรกแหก
ตกอีกแล้วเนาะ
จ้ะดอกแรกแหกหมานจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ หาพฤศจิกาจ้ะพี่น้องพอฟังมีเพิ่นเว้าผิดจ้ะ
โอ้พีทครับ
จุ่มหนึ่งจ้ะ
มีความสุมมาอีกเลยครับพี่น้องน่าสิได้เก็บเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ
นำเบิ่งเฮ็ดเคยได้เคยมานคือเก่านี่แหละครับพี่น้องสะก่อนเนาะ
ดู จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ เอาจุ่มที่สองจ้ะ อีก ขาลายเลือดจ้า อีกดอกจ้ะ นี่สะสมกันไปเรื่อยๆจ้ะ อีกดอกจ้าโฮมนี่ โอ้ยจุ่มนี่จ้ะ สวยๆเลย ผึ่งเขาสีชมพูจ้า ผึ่งดำจ้ะ อีกจุ่มจ้ะ โอ้ยจุ่มงามๆจ้ะ ขาลายเลือดจ้า อีกดอกจ้ะ สองดอกจ้ะ ดอกที่สามจ้า อ้าวพี่น้องพ่อเห็ดปวกจ้ากำลังแทงก็มี เอาลุ้นนำกันมาสิหมู่ใหญ่ซ้ำใดหน่อยเนาะ
ครับผม
นี่ดอกแรกที่เห็นจ้ะ มื้อนี้แม่ปามีเห็นก่อนพ่อปามีได้อจ้ะพี่น้อง อือ เนี่ยลุ้นนำกันว่าสิหมู่น้อยหมู่ใหญ่ซ้ำใดจ้ะ แต่ว่ารอบก่อนนี่เก็บหมู่ใหญ่เนาะ
แม่นครับ
อืมทางนี้จ้ะ อู้ตัวหนังจ้ะ โอ้ยสิออกไปทางไหนเนาะ ขาใหญ่พร้อมจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะ พี่
เห็นไหม
นี่ดิ โอ้ย เนี่ย สีชมพูจ้ะ อีกดอกจ้ะ โอ้ดอกหนึ่งจ้ะ เหลืองเขียวจ้า โอ้ถือกินจ้ะ เฮ้ย ดอกนี้จ้า
นี่ครับพี่น้อง
ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่
ตัดก่อนเลย
ยันฮักบ่
ดอกแตกครับพี่น้อง
งาน
เอา
ท้องยังขาวอยู่จ้ะ
ขาวดีอยู่ครับ
แกงใดปนใดเนาะ
แมนครับ
เฮ็ดปวกกระตัวให้ดีใจจ้ะพี่น้องได้จุ่มหนึ่งเนาะ
นำจนหวาเนาะ
แม่นจ้ะ
เขาเฮ็ดก็มีแต่เสียงรถครับบัดนี้พี่น้อง <laughs> เอาลุ้นน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้อง ฝนตกบรรยากาศก็สุ่มดีเนาะ
จ้ะ
นี่บ่
แม่น
แต่ได้เก็บอีกยาวอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
บรรยากาศเป็นสุ่มอยู่ครับ คุณได้เห็นดอกคุณได้
เอาคนละดอกบ่
นี่ดิ
โอ้
ดอกน้อยๆจังซี่ไผสิเห็น
บ่เห็นเลยนี่เห็นดอกบางหันเด้ ผมเดียวกันเนาะ
แม่นครับ ได้ยินเสียงเอิ้นมาแต่ไกลครับพี่น้อง
งามงามแฮง
อุ้ย งามเนาะ
จ้ะ
อืมดูนะเอารูปนี้ โอเค
โอ้ยสวย หมกหมกเลย
ช่วงนี้เห็ดก็ยังห่างอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าก็ยังได้เก็บเรื่อยๆเนาะ มีความสุ่มมาอีกแล้วครับ โอ้เอิ้นอีกแล้วครับพี่น้อง
ขอบคุญเท่า งาม
อุ้ยงามอีกแล้วครับ
งามงาม
ให้รูปอีกนิด
เอาโลดบ่แพงเด้
อ่าเรียบร้อย
โอ้ยใจอยู่นำเห็ดปวกพุ่นเด้เดี๋ยวนี้เฮ็ดจั่งใดสิพ้อเป็นหมู่ใหญ่ๆคือเก่า
เอาใส่แล้วกระตาเฮา
เห็ดปวกก็ได้หยุมหนึ่งเนาะ
ครับผมดอกงามๆครับ อีกสองดอกครับ ดอกนั้นไม่ใหญ่เป็นไรครับพี่น้อง
อืมเอาได้อยู่
ดอกนี้เนาะ
จ้ะ
ดอกงามครับพี่น้อง ดูนะ
เหลือมเนาะถือฝนหลังเหลือมงมง
แม่นครับ
ดอกที่สองจ้า สามจ้ะพี่น้อง
มาห่มใหม่ครับพี่น้องคือเปะแห้งแต่เนาะ
เห็ดเผิงขมิ้น
แม่นบ่อู้ว่าแต่เฮ็ดก่อ
แม่นจ้ะ บ่แม่น
บ่แม่นเนาะ
จ้ะ
อายุสีเปะๆ
เห็ดกอตัวนี้จังแม่นเห็ดกอ
ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับอากาศมื้อนี้ก็มืดยังมืดครึ้มอยู่เด้อครับพี่น้อง ลุ้นนำกันเบิ่งครับสิได้เก็บเห็ดหยังแหน่ครับพี่น้อง
โซ่เขาค้างโซ่เขาค้าง
อู้แดงจริงๆครับพี่น้องเฮาก็มาหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ถ่ายรูปไหม โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่นี่นะ
แม่นเขาเดียวเต็มตาเลย
แม่นพูด
โอ้
ใส่ขึ้นตาเนาะ
คือขึ้นมาเลยครับพี่น้อง
อยู่บ้านมันได้อยู่ได้เนาะ
แม่นครับ
เฮ้ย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 โอ้ย
ฟังทางพุ่นบ่
แม่นแม่นงามแม่นอุ้ยสอง สวย
ใส่ละสอง
มีดอกหนึ่งขึ้นดอกหนึ่ง
เท่านั้นพูนไหนพูนอยู่ทางกระตาพูนอีกพูน
อุ้ยสอง
พูนสอง
สามสี่ สี่เลยจ้ะพี่น้อง
นี่ครับ อุ้ยเอาทางนี้ไปเลยไหมตรงนี้
เอ้า
<laughs> มาไกลเลย
โอ้
นี่ครับพี่น้อง
นี่เนาะ
ครับผม
ดอกที่หนึ่งอุ้ยแดงจึ้งครึ่ง สองจ้ะ
พอดีเห็นขาเนาะทางนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นะครับ ผมเอาดอกงามก่อนเลย
ดอกงามก็ดอกงามตัว สาม นี่
โอ้
เป็นจังได
เตะต่อ
หลุมบ่เอาลูกขึ้นเด้
โจ
บ่
โจมเอาแน่
บ่โจมเด้ ลูกขึ้นเอง
มีอีกบ่
ดีแล้ว
เพิ่นได้ออกก็เก็บมวนอยู่ครับพี่น้อง
โอ้ยบ่แน่แม่
<laughs>
นี่ฮะ อืมฮะจ้าฮะ เอา
คันออกก็เก็บมวนเนาะคันออก
คือเลยตัวนี้ จ้ะ หกจ้ะพี่น้อง แดงซ้ำจ้ะ
อยู่ในโฮมเห็ดกอครับพี่น้องว่าว่าแต่เห็ดกอเนาะ
อุ้ย มวนเบิดคือกันแดงจึงคืงคือกันเนาะ
<laughs> แม่นครับ เปิดออกแล้วว่าบ้านหน่อยๆคันรักษาหอดบ้านใดก็แกล้งแสบคือกันครับพี่น้อง
แดงจะอองตองคือกันแล้วเนาะ
แม่นครับ อยู่นี่อีกเนาะ
จ้า
อู้
โอ้ดอกแห้งงาม
มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง
เจ็ดเนาะ
เออ ตรงนี้ หมูเดียวขึ้นกระตาเลยครับพี่น้องมีแต่ดอกงามๆครับ เบิร์ดโฮมนี่แล้วครับพี่น้องได้หลายเติบครับโฮมนี่
โอ้ย
นี่ครับ
เห็นเนาะ เห็ดนี่นี่แต่งามๆเลยจ้ะ โอ้ย สวย โอ้ มาห่มนี่จ้ะพี่น้อง มีแต่ใส่สวยๆจ้ะ โอ้ย พี่พี่ แดงจึ้งครึ่ง แล้วก็พูด เอาไปทีละอันเนาะ
นี่ครับ
เอาสอง
โอ้ยสอง
เอา มันเลยจ้ะพี่น้องมันแล้ว
เอา
เก็บเลยเนาะ
จัดเลย
ไว้เถอะเด้แต่ว่าเก็บเลย พี่
อู้เห็ดกอออกครับมันนี่ แต่พอเสียงรถแซวเนาะ
แม่น
โอ้ย
เห็ดออกเห็ดกอก็ออกเห็ดปวกก็เห็นมื้อนี้ ใจไว้หวั่นเลยใจไว้หวั่นเลย
เอามีอีกบ่
น่าแลจ้า
นี่ครับเกือบแนมโมโหครับเดี๋ยว
บ่เอาได้
บ่ได้เนาะ
จ้ะอุ้ย เห็ดผึ้งขมิ้นจ้า อีกดอกจ้า
เพิ่งคาไล่ครับ
อีกดอกจ้า
ถึงดำครับผม
อุ้ยคือคนเก็บแถวบ้านนี่อีหยังจะเป็นแนวนี้
พอดีแสบครับจังสิ
ลายเลือดจ้า แข็งดีเด้อจ้านี่พุ่นน่ะ อ้าวก่อแดงแกงหวานจ้า
สวยครับ ถือแทะน้อยหนึ่งครับพี่
พุ่นน่ะ แดงหนาแดงซ้ำจ้า เป็นจังไดนี่
สองสองบ่ ขึ้นบ่ได้ดอกหนึ่ง
ถือแทะเนาะโอ้ถืองาไม้หัดโอ้ยบ่ได้เด้ออ้าย
บ่ได้เนาะ
อุ้ยบ่เอาดอกบ่เอาขี้ได้ขี้ได้ขี้ได้จุ่มหนึงจ้ะ
บ่ได้ดอกโอ้ย
โอ้ย ขาอยู่ลึกแฮะเอ้ามีหมูอยู่จ้า สอง
แต่สิออกเดียวๆเนาะ
นี่ดอกสาม มันจะได้คำหนึ่งอยู่ได้นี่
เกิดหกกว่านี้พายสิเห็น <laughs> ได้บ่ล่ะ
ได้ได้แข็งอยู่นะ
อ้าวท้องยังดีอยู่ครับพี่น้อง
พุ่นน่ะ โอ้ยซ้ำนี่บ่ได้บ่ว่าจังได๋เลย
อ๋อคือจังเห็นหอยดำๆปุ่นอีกเด้
ได้อยู่ ใส่มันมันใบตองบ่
แม่นบ่นี่นี่นี่
โอ้พี่เขาอันแนมคนละอัน นี่นี่ก็สิว่าใบตองนี่เห็นอันนี้นี่
ตามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อืมบ่เปียกฝนน้ำหมูเนาะ
<laughs> บุ้ย
<laughs> อุ้ยขา
หมูเพิ่นจ้ะคือบ่คือกันน้อ
ผมเดียวกันครับพี่น้องสามดอกบ่คือกันพ่อดอก
<laughs>
<laughs> ตัวนี้ขาติดเตี้ย
เนาะดอกที่สี่จ้ะพี่น้องอยู่มาห่มใหม่จ้ะขาลายเลือดจ้าแดงหนาแดงซ้ำจ้ะขาลายเลือดจ้า
ยังใส่ได้อยู่ครับแต่ว่าเพิ่นถือฝนเนาะหลังเพิ่น
แม่นจ้ะนี่เด้
โอ้
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่เกือบบ่หูครับ
นี่ ตรงนี้อีกสองจ้ะใส่ได้อยู่เด้อจ้ะนี่
มาพิสูจน์เบิ่งก่อน
พงบอกว่า
อ้าวเพิ่งหวาเนาะ
แม่นอีกดอกหนึ่ง
โอ้ ว่าแต่
ขาลายบ่
เฮ็ดเพิ่งขลาย
ขาลายจ้ะบัดนี้
เนาะจังแม่นเนาะ
แม่นจ้ะบัดนี้ขาลายเลือดอุ้ยสวยๆจ้ะ
แดดก็เริ่มออกแล้วครับพี่น้อง หลังเพิ่นบ่งามปานใดครับเบิ่งท้อง
โอ้บ่เอาเนาะ
เอาไว้นี่ละ
อุ้ยงามๆจ้าพี่อีกสองสองอ้ายสอง
นี่ล่ะ
อุ้ยสามอ้ายนี่
แม่นบ่
แม่นแม่นนี่อุ้ยนั่นอ้าวเก็บจ้ะบัดนี้โอ้จะแม่นงามจ้ะแกงแสบคือกันเด้อจ้ะนี่พี่อีกดอกนี้ก็สวย
แม่นบ่ อุ้ยดอกนี้แหละแห่งสวย
เห็นไหมโอ้ยนี่จ้ะพี่น้องอุ้ยใส่ขึ้นตาพร้อมปาดอีพ่ออีแม่เมื่อวานบ่มานปานใดขาหลายมื้อนี้คิดว่าสิมานอยู่ดอกจ้ะอุ้ยเฮ็ดหมู่นี้มีแต่อวบๆจ้ะขาหลายมื้อนี้พอเป็นหมู่ๆจ้าแน่อุ้ยผู้สั่งจองไว้ได้ได้แท้แน่นอน <laughs> ทางนี้อีกจ้ะจุ่มหนึ่งจ้ะอีกดอกจ้าโอ้หาขาดังเปาะอุ้ยงามแฮงจ้ะเห็นน่ะจุ่มหนึ่งจ้ะอืมงามๆจ้ะขาลายเลือดเหมือดเอพูนอีก
ใช่ละ
เห็นบ่นี่
อันว่าสถานีต่อไปเนาะ มื้อนี้เพิ่นเห็นบ่หลายครับพี่น้อง แม่นบ่
แม่น
มาเหี่ยวแท้
เป็นบางโฮมตัวล่ะ โอ้ย
แบบใด
ลอยมาจังได๋ล่ะนี่
ห้าพฤศจิกาหกเจ็ดเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกแรกว่าตุลาครับ
เอาเอาจ้ะ พี่ อีกดอกจ้ะ โอ้ยจุ่มนี่จ้า ขาลายเลือดห้าดอกจ้ะพี่น้อง โอ้ย งามแฮง ปาดขามันๆเลยจ้ะ แต่ว่าเห็นแห้งบ่ได้เด้อจ้ะนี่หัวหลุดเลย
หัวหักไว้แห้งเนาะ
จ้ะ ขาลายเลือดจ้าอุ้ยงามแฮงจ้ะ โอ้ยเนี่ยนี่พี่น้องมาเบิ่งกัน เบิ่งอ้าย
โอ้
พอได้อยู่ดอก
เออมันก็อยู่ไกลแน่นะมันบ่ได้เบิ่งดิ
แต่เรานี่บ่เอาดอก พี่บ่เอา
ไปเบิ่งดอกนะ
คือใบตองเสียได้ล่ะ
เอาดอกเห็นก่อนเด้พี่เด้ พูดเห็นบ่ <laughs> กิวกิว
ได้อยู่ ขาลายเลือดจ้ะ
เก็บเลยบ่ดอก
แม่น พอปอมีนั่งอยู่ข้างโพนมาแต่เพิ่นเห็นเห็ดปวกบ่แม่นจ้ะพี่น้อง เห็ดขาลายจ้ะ
อ่าขาลายก็สิเป็นพระเอกคือกันครับมื้อนี้
ขาลายเลือดจ้า แข็งดีอยู่จ้ะ ขาลายเลือดจ้า
อันนี้มีแต่หางผึ้งยังสวยๆเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ แข็งอยู่จ้ะนั่น
ถึงๆบ่งามปานใดครับพี่น้องแต่ว่าทองเพิ่นนี่เนาะ
จ้ะยังแกงได้อยู่จ้ะ ขาลายเลือดจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะขาลายเลือด ขาลายเลือดจ้า ก่อแดงจ้า โอ้ มึงตีล่ะถ้ามันดึงหักเนาะ
หักเลย ของพายตาออกเมื่อเลยครับมาเรานี่เนาะ
จ้ะ
สวยแห้งเลยครับยังเหลืออยู่ครับพี่น้อง
นี่ว่าเขาจะเป็นของเขา
อ่าดอกงามๆเลยครับ
งาน เห็นบ่
แต่ละ มีท่านเห็นอยู่ โอเค
พูดน่ะ
อืม
โอ้ยสวยเฮงจ้ะ จุ่มน้องเพิ่น
ครับผมมื้อนี้ก็พอกันในรูปแบบการหาเห็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
บ่ได้ไปหน้าเนาะ <laughs>
ครับผม ป้าก็บ่ค่อยถือครับ
มื้อนี้ถือว่าหมานจ้ะพี่น้องมีเห็ดหลากหลายชนิดจ้ะเบิ่งผลงานโดยรวมด้วยจ้า
ครับผมผลงานเฮากับวันที่ ห้า พฤศจิกายนครับ
ตานี่จ้ะพี่น้องตานี่ก็สิเป็นเห็ดปวก ที่ได้ใหม่เนาะ
แม่นครับ
กำลังกำลังเห็นซ้ำนี่จ้ะพี่น้องแต่ว่ามื้ออื่นรอลุ้นสิมีหลายซ้ำใดจ้ะหลักๆก็กอแดงแกงหวานจ้ะพี่น้องละละงูก็ได้ดอกหนึงผึ่งสีชมพูก็สามดอกจ้ะผึ่งดำผึ่งขมิ้นจ้ะ ลังเขียวลังสำจ้ะมาตานี่
เห็ดหลังเขียว ตานี้สิเป็นเห็ดเผิ้งขาลายล้วนๆครับพี่น้อง
เห็ดผึ้งขาลายล้วนๆจ้ะพี่น้องหมานแห้งจ้ะ
มื้อนี้ก็ งามๆคือเก่าเนาะ
จ้า
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับได้ใส่สองตาเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผมมื้อนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดอีกคือเก่าครับมีแต่ดอกงามๆเนาะบ่ว่าเห็ดปวกเห็ดผึ้งขาลายครับ
แม่นจ้ะ เห็ดปวกก็ขายใหญ่แฮงเนาะ
ครับผม
คิดว่าสิได้เก็บอีกจ้ะพี่น้องคิดว่านะจ๊ะก็รอลุ้นกันหน่อยเนาะ
ครับผม
พิกัดที่มากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าพ้อกันมื้อนี้ก็วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะมื้อนี้ก็ฝนตกลิ้นเนาะช่วงเช้าเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นช่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกแรงแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผมกระทารุ่นน้ำกันเรื่อยๆครับพี่น้องว่ามือใดเห็ดหยังสีออกเนาะ
แม่นจ้ะ
มือนี้พระเอกก็เป็นเห็ดผึ่งขาลายครับนางเอกเป็นเห็ดกอเนาะ
นางเอกคือเก่ากอแดงเฮา
เออก็นางเอกพระเอกตัวแล้วนั่นเอ้ย
โอ้
<laughs> พระเอกกับนางเอกคู่กันเอา
นี่เด้อีหยังสั่นนี่ เฮ็ดปวกนี่อีหยัง
เห็ดปวกนี่นางงาม
นางงามเอา
เอาพอกันไหมมือนาพุ่นแล้วครับ
มาสิเฮ็ดอีหยังสิเกิดแน่เนาะ
ครับผม